เซ็นสัญญารอบสองกับซานโตสหลังจากเดินทางไกลกว่า สิบสอง ปีของเจ้าชายบราซิล เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าที่นี่คือบ้านที่ให้ความอบอุ่นที่ผมต้องการ สองวันถัดมาหวนคืนสู่ทีมซานโตสวินาทีที่ทำให้แฟนบอลน้ำตาคลอและส่งเสียงกรี๊ดกันลั่นสนาม สิบ วันต่อมา เขาได้ประเดิมยิงประตูแรกจากจุดโทษในเกมถล่มคู่แข่งไป สามศูนย์ พร้อมการแอสซิสต์ให้เพื่อน ทั้งหมดพาเขาคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม และต่อเนื่องกับการใช้ลูกเตะมุมตรงประตู ครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ยิ่งตอกย้ำว่าเขาไม่ได้มาสวมสีเสื้อเล่นๆ แต่มีเป้าหมายสูงสุด ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สัญญาฉบับใหม่ของเขาถูกขยายออกไปจนสิ้นปี พร้อมกับออปชั่นยืดสัญญาอีก หก เดือน และการเปิดเผยของประธานสโมสรว่ากลับบ้านครั้งนี้ สร้างสถิติใหม่ ทั้งคนดู และรายได้ นี่ไม่ใช่แค่การย้ายทีมแบบเดิมๆ แต่เป็นวินาทีแห่งอารมณ์เมื่อซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเดินทางย้อนกลับเพื่อเติมเต็มหัวใจแฟนบอลท้องถิ่น คุณคิดว่าเนย์มาร์จะกลายเป็นตำนานย้อนศรคนต่อไปของซานโตสหรือไม่ คอมเมนต์บอกเลยครับ